ผมว่าเขาเขาแค่บอกว่าเออมีปั๊มยาด้วยเหรอผมบอกก็มียาให้ใช้ก็ใช้
อ่า
ตรงนี้
โอเคเรื่องมาตัดไปเลย
เสร็จปุ๊บพอต่อยกันสักพักปุ๊บใช่ไหมผมก็เขาก็สลับคนมาต่อยผมก็อ่าน่าจะมาช่วยกันแล้วผมพอเข้าใจแล้วว่าเพราะว่าผมก็รุมมาลองโซ่สองหนึ่ง ตรงนี้ผมไม่ไหวหรอกแล้วก็พอเขาเข้าเข้ามาต่อยผมปุ๊บทีนี้มันก็เกิดการบัฟเกิดขึ้น
ใช่
แล้วผมก็เลยมาคุยกับลองโซ่อีกวันถัดมาเคลียร์กันจนจบเรื่องปุ๊บแต่ซึ่งเจ้าตัวของเจ้าบัสอะไม่ได้เข้ามาคุยด้วย
อ่า อ่า
ใช่
ตรงเนี้ยแล้วผมก็เจอเขา ซึ่งผมบอกลองโซ่แล้วว่าถ้าเขามันไม่ได้คุยกันอะมันก็จะไม่จบมันจบแค่กับลองโซ่คนเดียวเพราะว่าบัส
อืม
แต่
ผมไม่รู้เลยว่าเหตุผลอะไรเขาถึงมาทำผมตรงนี้ผมตั้งแต่เอางี้พี่ตั้งแต่เข้าประเทศผมไม่อยากยุ่งด้วยเลยด้วยซ้ำไม่อยากจะยุ่งเลยอะ
ใช่
อ่าโอเคไป
ผมอยากอยู่ของผม
ต่อต่อให้ต่อไอซีเลยต่อไอซีไปเลยอ่ะปึ๊บอ่ะแล้วอยู่แล้วปึ๊บ
อ่า ทีเนี้ย
อืม
เนาะ
พูดมาดิ
ก็
ก็ไอผมขออนุญาตพูดนิดนึงได้ไหมอะ
ผมที่ผมไม่ผม อ่า
เพราะเรื่องนี้มันก็เกี่ยวกับผมนะ
อืม
ตอนนี้ผมคุยกับลองโซ่เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่บัสเข้ามาช่วยเขาได้ไง
อ่า
ใช่เออเขาพูดด้วยว่า
แต่เขาไม่แต่เขา
ไม่ไม่แต่
ใช่ตอนนี้คุยตอนที่ผมเคลียร์เขาตอนที่
คุยตรงกับเรเบลอ่ะ
เออเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียกอะไรบัสมาเลยไม่ได้ชวนอะไรบัสเลยแล้วก็ไม่ได้ขอให้บัสมาต่อยด้วย
ผมใจเย็นกับเขาแล้ว เออ เออเขาบอกอยู่ๆพี่บัสก็เข้ามา
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวอยู่ดีที่จะเข้ามาต่อยผมก็เข้ามาต่อยผมโดยที่ไม่มีการขอ
เพราะว่ามีมีน้องบอกว่า มีมีน้อง
ใช่
ความช่วยเหลือมา
เอ อีน้องมาบอกผมว่าเออมีน้ามีน้าเพื่อนเพื่อนของป้าผมอะ ผมคือเพื่อนมันเขาเป็นเพื่อนรักป้าผมครับ
เอออันนี้อยู่ในอู่อะรู้รู้อันนี้อยู่ในอู่อ่ะอืม
อันเนี้ย ใช่ครับอันเนี้ยถ้าคุณรู้ต้นเรื่องอ่ะมันจะเป็นงั้น
อ่ากูรู้อันนั้นอ่ะอันนั้น
ที่ผมเข้ามาช่วยเพราะเพราะอะไรเพราะเขามีบุญคุณกับผมครับเนี่ย
อ่า
ผมเข้ามาช่วยเขา ถึงเขาไม่ได้คือเขาไม่ต้องขอไม่ต้องขอผมก็ได้นะครับจริงๆอ่ะแต่ผมที่ช่วยผมช่วยเขาก็คือเขาเคยมีบุญคุณกับผม
เออมึงรู้จักไอ อ่าปุ๊บอ่าพอไอเนี้ยอ่ะเรื่องอลองโซ่กับไอเนี้ยเขาเคลียร์แล้วก็คือจบเรื่องอลองโซ่อ่ะมันจบแล้ว
อืม
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บอ่ะคราวเนี้ยเป็น story ที่มึงใช้คาใจเขาต่อสองคนปุ๊บอ่ะ
ใช่เนี่ย แล้วแล้วผมผมผมไม่รู้ด้วยพี่
อ่าใช่ผมต่อสองคนเพราะว่าผมโดนบัฟมาผมก็ผมก็คงไม่ยอมหรอกพี่มันไม่ได้คุยกันเลยผมคุยกับลองโซ่คุยดีมากคุยดีมากๆเลยพี่ในการจบ
ใช่
อืม
story
ใช่
กับลองโซ่กับลองโซ่เขาบอกว่าเขาขอจบได้ไหมขอหนึ่งหนึ่งจบได้ไหมผมบอกว่าเออมันผมไม่ได้ผมไม่อยากต่อยหนึ่งถ้าเล่นกันก็เล่นกันเป็นสองสองก็ได้
คือที่แรกผมอ่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ให้เจ้าแถมมาคุยด้วยก็คือคุยกันลงตัวพี่มันก็ไม่มีการต่อยไม่มีอะไรกันเกิดขึ้น
อืม
ก็จบตรงนั้นไปเพราะว่าต่างคนต่างได้ทำงานแทนก็ทำงานหมอลองโซ่ก็ทำงานตำรวจ
เออคือ คือซึ่งตอนนั้นผมผมผมติดไอผมไปต่างประเทศครับแล้วก็ผมเข้ามาก็ไม่มีใครบอกผมเลยว่าเขาจบกันหรืออะไร ก็ยืนเข้ามาเมื่อวานนี้ครับผมเข้ามายืนอยู่หน้าเลนชมพู เขาก็ขี่วนสองสามรอบมารอบรอบสุดท้ายก็โดนยิงเลย ปึ้งผมร่วงเลย
เออตอนแรกตอนแรกผมตีตั้งแต่ก่อนที่คุณจะอยู่แลนด์ชมพูแล้วผมตีตั้งแต่แลนด์แดงแล้วรอบนึง
อ่ะใช่ใช่
แต่ซึ่งว่ามันก็ตีกันแล้วตำรวจมาตำรวจหรือหมอเนี่ยอะไรอยู่ก็เลยตีกันไม่จบ
ใช่ใช่
ซึ่งตรงนี้คุณน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่ามันยังไม่จบ story ใช่ไหมแล้ว
ใช่ผมซึ่งซึ่งผมไม่รู้ถ้าผมรู้ว่าเออถ้ามาจบกับครอบครอบครัวผมแล้วเนี่ยถ้ามีคนมาบอกผมสักนิดนะ
อ่า
ผมก็จบแบบสวยเลยจริง
มันจะมันมันจะไม่สวยเว้ยเพราะว่ายังไงบัสก็ไม่ได้เข้ามาคุยกับ
ๆใช่เพราะผมไม่รู้ไงครับอันนี้ผมไม่รู้เลยเพราะว่าผมไปต่างประเทศหลายวันกัน
ผม ใช่ ต่อให้รู้บัสก็จะคิดว่าอันนี้พูดนะว่าบัสก็จะคิดว่ามันจบแล้วก็คงไม่ต้องมาคุยอะไรกัน ใช่ไหมล่ะ
ใช
แต่ซึ่งคนที่โดนบัฟอ่ะมัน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 ไม่ได้ชอบเรื่องนี้ด้วยในการจบไปแฟนแล้วกูโดนบัฟฟรีมันไม่โอเคด้วย
่ อืม
อ่าก็เป็นการสู้ระหว่างหนึ่งต่อหนึ่งอ่าเดี๋ยว
อ่าใช่ครับ
ใช่อ่าเป็นการแข่งกันหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะเสร็จปุ๊บอ่ะมาต่อเลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วผมก็ผมก็เลยหาตัวเขาแล้วผมไปเจอตอนแรกเขาไม่ได้ใส่สูทผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นแก๊งกัน
ใช่ครับ
ซึ่งมันมีประชาชนยืนอยู่เยอะมากตรงนั้นอ่ะประมาณหก ห้าหกคนได้
ครับก็
ก็เลยเห็นเขาอยู่คนเดียวแล้วไม่มีหมอไม่มีตำรวจผมยืนอยู่เพื่อนเขาแหละ ผมก็เลยยิงเขาปึ้งปุ๊บผมจะลงไปผมลงไปปุ๊บแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็เข้ามาช่วยกันผมบอกว่าเข้ามายุ่งได้ไงเป็น story ส่วนตัวเขาบอกว่าเป็นแก๊งเดียวกันซึ่งมันไม่ได้ใส่สูทอยู่ไง
อ่าใช่ครับคือนี่ผมจะบอกให้ผมยืนอยู่ตรงกลางเลยนะแล้วเพื่อนคือคือน้องผมมายืนอยู่ข้างๆหลายคนเลย
แล้วก็อ่า
อืมแล้วผมโดนยิงร่วงอยู่ตรงนั้นคุณคุณคิดว่าไง
ก็คือช่วยอะผมพอเข้าใจว่าอ่าถ้าเป็นเพื่อนกันช่วยมันตรงนั้นมันเข้าใจอยู่แต่ว่าคุณบอกว่าเป็นแก๊งเดียวกันซึ่งรายชื่อแก๊งมันก็ไม่มีขึ้นตอนนั้น
ใช่ใช่
ยังไม่ได้ลงรายชื่อแก๊งสูทก็ยังไม่ได้ลง ซึ่งมันจะเรียกเป็นแก๊งไม่ได้ผมก็อ่ะ
อ่า
ไออันนั้นอันนั้นเป็นเป็นลงเลยชื่อแล้วอันนั้นอ่ะ
ผม ผมก็ไม่อ่ะตรงเนี้ย วันนี้ขออนุญาต โอ ซี นะตรงนี้ผมก็ไม่ลองไปผมก็ยอมรับแหละว่าอ่ะผมไปทำต่อหน้าแก๊งเขา
ครับคือตอนนั้นผมลงชื่อแก๊งไปแล้วครับแต่ผมรอลงสูตรเฉย
แล้วก็พอเสร็จเรื่องปุ๊บก็ลากกันมาพี่ลากกันไปลากกันมาเรื่อยๆ
อ่าเสร็จปุ๊บ
จนมันเกิดเรื่องตรงที่ว่าเขาเหมือนเขาจะโดนหลายแก๊งโดนทั้งเวทิเลียมแล้วก็โดนทั้งผม จนทรัพยากรเขาเหลือน้อยเขาก็เลยประกาศไล่คนออก
อืม
เหลือสองคนเล่นต่อ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็คิดว่าอ่าเหลือสองคนว่ะกูก็เล่นสบายแล้วก็สองสองก็ยังโอเค กูไม่โดนกดขนาดนั้นละ ก็คือก็เล่นด้วยแหละพี่ผมก็เล่นด้วยอ่าตามเนื้องานเลยเจอผมก็ล่าเหมือนกันเพราะมันก็เขาก็อยู่แค่สองคนผมก็มันก็แฟร์ๆกันนะพี่มันสองสองอ่ะ ผมก็
อ่าไปลองสอง
ล่าอ่าผมก็ล่าเลย
ปุ๊บอ่าพอดีแล้วตอนนี้ก็มาก็เริ่มก็เริ่มมันก็ไม่น่าเกลียดอะไรก็อ่าตอนนี้ก็ได้อ่ะมา
แล้วผมก็ไปเจออ่า อ่า ผมก็ไปเจอเขาที่เลเบลตรงเนี้ยผมก็เลยเข้าไปไล่เขาซึ่งเขาขับ เอ็ม หก ไอ้ไฟเมื่อกี้ แต่ก่อนหน้านั้นมันตีกันอยู่แล้วล่ะแต่ไฟเมื่อกี้ล่าสุดสุดท้ายก็คือผมเข้าไปเจอ
อ่าอ่า
เอ็ม หก เขา
อืม
ซึ่งเขาก็ขับวนอยู่นั่นแหละแต่ผมก็ผมก็รู้แหละว่าเป็นรถเขาผมก็เลยเข้าไปบัมซึ่งมีแว็กเนอร์คันหนึ่งสีดำผมไม่ได้ชนเลย
อ่า
ผมไม่ได้อะไรกับเขาเลย
คือตาตาตรง แต่ว่าอันเนี้ยผมเขาพูดจริงๆว่าเขาเฉี่ยวลงลงคลองไปอ่ะทีนึงอ่ะที่คุณเห็นปะล่ะ
ถ้าบอกว่าชนอ่ะ เอ่อตะคองตะคองครับเพราะว่ารถเขาจอดอยู่หน้าเลเบลตรงนั้นแล้วก็จอดอยู่เฉยๆซึ่งผมผมผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเข้ามายุ่งแล้วผมพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดโดยการไม่ชนเขา
ลงคลองไปทีนึง ใช่ มันตาตรง ใช่ครับ
โดยการไม่เข้าไปยุ่งกับเขาผมก็ไล่บัม เอ็ม หก อย่างเดียว เอ็ม หก ก็ขี่วนวนอยู่ตรงนั้นจนควันขึ้นแล้ว
คืออ่ามึงคือปัญหาคือแก๊งอ่ะคือผิดพลาดตรงที่มึงเอาราย
รถ
ใช่พี่อันเนี้ยอันอันนี้อันนี้ผมผิดแล้วผมยอมรับเลย
ชื่อออกได้ ปุ๊บ แต่คือ แก๊งมึงจะกลับเข้ามาได้ไหมได้แต่ต้องรอสองวันเพราะมึงผิดพลาดตรงที่ว่ามึงเอารายชื่อออกแค่นั้น
แล้วก็ตรงเนี้ยผมก็ถามพี่ไมค์แล้วว่าถ้าเกิดเขาจะเอาคนใหม่เขาเล่นหมดมันมาบอกได้โอเคผมบอกว่ามันมันมันก็ไม่แฟร์แต่ผมก็ไม่ได้อะไร
เออ คือ ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพนกวินอ่ะไม่ขึ้นแก๊งแล้วเพนกวินอ่ะก็จะเอาใครต่อใครมารวมได้ประมาณนั้น
มันไม่แฟร์ผมผมก็ไม่ได้อะไร ใช่ ผมก็รู้ผมรู้ว่าผมผมผมเสียเปรียบตรงนี้ตรงที่ว่าผมได้แค่สิบคน
เออมันก็เลยเพราะว่าไม่ขึ้นแก๊งอะมันจะได้สิบคนอ่าตรงเนี้ยเพราะว่า
ผมก็ยอมรับตรงข้อเสียเปรียบนี้
ก็เลยเพราะว่ามันสู้กับคนไม่มีแก๊งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระหว่างแก๊งกับแก๊งแล้วอ่านี้น่าจะไม่ได้แล้วอันเนี้ย
อ่าใช่
มึงจะตกลงกันเองแล้วอันเนี้ยว่าอันนี้ระหว่างเป็นเรื่องระหว่างแก๊งกับประชาชนแต่เรื่องของเรื่องอ่ะ ถ้าแก๊งบัสอะไม่ได้ขึ้นถึงแปดแปดคนภายในสามวันห้าวันเอาว่าห้าอย่างช้าเลยเออ
มาถึงอยู่แล้วพี่เดี๋ยวรอเฉย
ใช่คือถ้ามันกลับมาขึ้นปุ๊บอะแก๊งมันจะไม่โดนถอดสูตรแต่เพนกวินอะปัญหาคือเพนกวินอะไม่มีแก๊ง
เออแล้วพี่ประชาชนนี่ต้องรวมไปถึงกี่คนที่ถึงตีแก๊งได้อะ
แล้ว ได้ไม่เกินสิบคน
ไม่แค่หนึ่งถึงสองคนตีแก๊งได้เลยใช่ไหมพี่
หนึ่งตีได้ถ้าเขาโดนกดต้องไหวนะต้องรับเขาให้ไหวนะเข้าใจปะ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเขากดแล้วต้องรับให้ไหวถ้าไม่ไหวก็ต้องเกิดการยอมแพ้ไง
อืม ตอนเนี้ย เออ ถ้าเท่าที่ผมเล่นมานะพี่
อืม
คือ story นะ
อืม
ฮัลโหลได้ยินไหมพี่
ผมผมผมเล่นผมเล่นเราพูดตรงเลยผมเล่นเพนกวินผมมีแต่ปัญหาพี่จริงๆมันปัญหาเขากับผมคือ
อืม
เราเราเรื่องเรื่องเรื่องมันมาบาดมันบาดมานานพี่
ไม่ไม่เรื่องตอนนี้คือมึง เออมึงคุยมาเนี่ยตอนนี้ไอ้เริ่มต้นอ่ะมึงเริ่มต้นเอาเริ่มต้นใหม่ที่เป็น story ใหม่ตอนนี้มันเริ่มปูมาได้ดีตั้งแต่แรกแล้วที่กูพูดอ่ะก็ยังไม่เห็นมีใครมีปัญหาตรงตรงไหนเลยนะตอนนี้
ใช่
มีปัญหาแค่ตอนตีกันอย่างเดียวเลยแค่ตอนนี้คือมีปัญหาแค่ตอนตีกันอย่างเดียวคือ
มันเพิ่ง ผมไม่ได้ไปแจ้งไม่ได้ไปอะไรเลยตั้งแต่ตีกันมาผมเพิ่งจะมาแจ้งก็ตอนเนี้ยตอนที่เขาเข้ามามั่วเนี่ย
เออ อ่าไม่ปุ๊บ แต่ว่าเนี่ยพอไปมาเนี่ยคือหนึ่งแล้วเนี่ยกูจะมาหาปัญหาเรื่อง story ที่อ้างเรื่องครอบครัวเนี่ยเรื่องครอบครัวเรื่องเดี๋ยว
ผมก็ไม่ได้เข้ามาช่วยพี่
เดี๋ยวว่าเออกูรู้แล้วไม่พอเรื่องครอบครัวต่อไปอ่ะปัญหาคือตอนเนี้ยกูจะเอาเคสเนี้ยเป็นเคสตัวอย่างแล้ว ต่อไปเรื่องครอบครัวเรื่องคนที่ไปข้างนอกอ่ะมันจะทำยังไงหรือจะปล่อยให้มั่วกันไปเลยอย่างนี้เหรอ มันถึงจะดี
ผมตรงเนี้ยผมรู้แล้วพี่ว่ามันการมั่วมันมันมันไม่แฟร์สำหรับผู้เล่นเขาเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดพี่พูดกันว่าผมพูดกันว่าถ้าหมอมันออกเวรหมดแล้วเขาสลบหรือว่าผมสลบ
อืม ทุกฝ่าย อืม ใช่มันจะไม่มีคนทำไง
มันมันมีผลเสียทั้งคู่
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาหมอแล้วปัญหาคือเอาหมอมาร่วมกับแก๊งอ่ะเมื่อไหร่อ่ะปุ๊บที่เอาหมอมาร่วมกับแก๊งหรือว่ามี story กับแก๊งมันจะเป็นการใช้ของที่เขาจะคิดว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวซื้อเกาะได้หมอก็ซื้อเกาะได้ ไอ้ตำรวจก็ซื้อเกาะได้ตำรวจเล่นไม่ได้แล้วเพราะตำรวจห้ามยุ่งกับพวกแก๊งเลยเด็ดขาดอ่าตำรวจจะมีแค่แก๊งตำรวจอย่างเดียวกับเพื่อนอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าหมอเนี่ยอ่าหมอเขาทำงานดำได้เขาจะสู้ได้อ่าอันนี้มันจะแบบแบบ
แล้วผม ผมถามนะพี่ตรงเนี้ยตอนสลบผมอันนี้เขาตีนผมได้ยินว่าผมร้องบอกเล่นทีไรก็ร้องร้องตรงนี้ผมร้องอะไรวะผมไม่เข้าใจตรงที่ว่าเขามาเข้ามามั่ว story ผมแจ้งผมผิดเหรอ มีปืนผมไม่กลัวเรื่องมีปืนผมไม่กลัวเพราะผมก็มีมันต่างคนต่างมี
แจ้งอ่ะไม่ผิด อ่า แจ้งอ่ะมันแจ้งแจ้งให้มันก็มาได้แล้วก็มาตรวจสอบอ่ะได้ไอ้ตรงนั้นอ่ะคือไม่ได้แจ้ง
มันมันแฟร์กันอยู่แล้ว อืม แล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ผมคือร้องใช่ไหมผมคือผิดใช่ไหมพี่ผมไปแจ้งเนี่ยผมไม่เข้าใจตรงเนี้ย
คือ
ใช่ป่ะผมเป็นคนผิดใช่ป่ะ
คือว่า แต่ว่ามันต้องมันต้องหลังแต่แต่ถ้าเกิดว่าแจ้งแล้วถ้าผมมาอยู่ให้เห็นในตอนนี้มันก็ดีแต่คือมันมันเริ่มตีกันอยู่ตอนนั้นแล้วผมมาลงนั้นอ่ะคือมันไม่แงกอ่ะเออ
ใช่ใช่ตรงนั้นผมผมไม่คิดว่าพี่จะลงมาทันที
มันจะเป็นการเบรกไงมันเป็นการเบรกทันทีเลยพี่ก็จะตกพี่ก็ตกใจเลยว่าเอ้าไอ้เหี้ยตีกันอยู่เลยนี่หว่า
ใช่ใช่ ผมไม่คิดว่าพี่จะลงมาทันทีไง
พอพี่ลงไปปุ๊บอ่ะพอนายกลงอ่ะ story อ่ะมันจะเป็นการเบรกอันนี้เป็นการเบรก story ผมพี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมันตีกันอยู่เลยนี่หว่าคือถ้าพี่ลงปุ๊บอ่ะอันนี้เป็นการเบรก story แล้วฝั่งเนี้ยไม่ไม่โอเคสำหรับทุกฝ่ายเลยพี่อยากจะลงไปเบรกเพราะพี่
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้ลองกองมันก็สู้อยู่เหมือนกันตรงนั้นอ่ะ
เพราะพี่อ่ะเคยโดนด่ามาแล้วกับการเป็นอย่างเงี้ยนายกเขายังไม่ตีเสร็จเลย
ผมไม่คิดว่าพี่จะลงมาทันทีไง
พี่ยังไม่ตีเสร็จเลยเนี่ยเป็นจากไอ้คนที่เมืองเก่าที่เป็นเมืองของเรานี่แหละด่าพี่นี่แหละว่าลงมาปุ๊บแล้วเป็นมันเบรก
เพราะว่าตอนแรกผมผมผมไม่ได้แจ้งอะไรผมบอกว่าผมให้พี่อะไปเตือนเขาหน่อย
อืม อืม
ผมผมเป็นคนพูดแล้วด้วยตอนที่เขาตีกันในเรเบลว่าอยู่ดีก็อีกคนนึงใส่สูทมาไหนไม่รู้ผมเห็นรายชื่อแค่สองไง
อ่าเข้าใจเข้าใจเพราะว่าบอกเพราะว่าบอกไปแล้ว
ผมก็บอกว่าพี่พี่มอยไปเตือนเขาหน่อยพี่เขามามั่ว
ไม่ คือ
story
อันเนี้ยผิดพลาดแล้วแต่ไอ้บาสออกแกงแล้วอันนี้เป็นข้อจุดผิดพลาดแล้วแล้วไอ้บาสก็จะใช้ทางทีมกลับมาเพื่อจะมารวมอีกรอบนึงแต่ตัวเองถอดชื่อไปแล้วก็เลยต้องรอสองวันแค่นั้น เพราะปัญหาคือต้องรออย่างเดียวคือต้องรอ แล้วตอนนี้ story ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เออมึงตีกันแล้ว มันเพิ่มมันลดไม่ได้การตกลงอะอยู่ตรงไหนไอ้ถ้าถ้าเป็น story แค่คนต่อคนที่ตีกันแล้วปล้นกันไปเรื่อยอะไม่มีปัญหาแต่ถ้า story ที่ตีกันแล้วตีกันแล้ว มันจะสู้กันอะมันจะหาทางไหนที่จะสู้หรือจะ หาทางไหนที่มันจะสู้แล้วมันจะไปได้ดีกว่าเนี่ย อืม
ไม่เอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดอันนี้ ไอ ซี นะถ้าอยากชนะผมก็โอเคผมยอมแพ้ให้ก็ได้ขอจบให้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับถ้าต้องการชนะขนาดนั้นแล้วก็คนมามั่วผมก็ยอมจบให้
งั้นพี่พบ เออไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเอางั้นงั้นงั้นมันผมไม่มันจบ
ไม่เป็นไรตรงนี้ผมขอจบแล้วกัน
คืออืม เพราะว่ามันมันก็เล่นมันสนุกแล้วแหละผมว่าตอนเล่น
ผมผมผมไม่อยากยุ่งด้วยผมไม่อยากยุ่งด้วยตรงเนี้ย ผมผมไม่ได้อยากยุ่งกับคุณเลยตรงเนี้ย
โอเคครับโอเคครับไม่ถ้าผมรู้
คือเอางี้เอางี้ถ้ามันจบตรงนี้ไปต่างคนต่างอยู่ได้ไหมแล้วจะไม่ยุ่งไม่เกิดการยุ่งกันเลย
ได้ครับ เรา เราจะไม่ยุ่งกันเอาเงี้ยเพราะว่าคุณกับผมเล่นกันทีไรมันก็อย่างเงี้ย
ใช่โอเค มันมันไม่มันไม่ถูกกันอยู่แล้วตรงเนี้ย
อ่าก็คือ
เพราะว่าผมผมเล่นผมก็จะแบบว่าผมก็เอาตามกฎอะแต่ว่าบางทีมันก็ต่างคนต่างแหกกฎบางกฎอะ
เอาง่ายคือเอาง่ายถ้าคุณถ้าคุณพูดกันว่าเออถ้าคุณพูดกันคุณเจอหน้ากันปุ๊บไปกุ้ยไก่วัดมา บักเลยไปเลย
ก็ไม่คุยกันพี่ก็ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นเอง
ไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เมื่อหนึ่งที่วันใดวันหนึ่งที่พวกคุณพร้อมกันเองแล้วผมอยากให้คุณว่าคุณสองคนนะมาคุยกันเนี่ยแบบไอตอนแรกที่คุยกันอะดีดีมากไอตอนแรกที่ทำอะเออดีดีเลยนะเว้ยตั้งแต่พูดมาถึงการเลือกยกเว้นการตอนตีกันอย่างแค่ตอนเดียวอย่างเดียวคือตอนนี้ แล้วก็เหมือนกันไม่ว่าเพนกวินจะไปคุยกับแก๊งอื่นเพนกวินก็ทำแบบนี้เหมือนกันต่อให้บัสไปคุยกับแก๊งอื่นก็อยากให้ทำแบบนี้เหมือนกันให้เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ว่า เออ เราทำเหตุการณ์เราทำเหตุการณ์ให้ให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ตัวอย่างไปเลยคือถ้าเกิดว่าจะตีกันจะอะไรกันให้คุยแล้วให้มันเริ่มต้นอย่างนี้ว่าเอ้ยมันก่อนที่จะตีคนนี้คนนี้คนนี้ไปมันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ก่อนนะที่ลองโซ่แบบนี้นี้ที่อีกคนนึงไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าอีกคนนึงไม่รู้เรื่องก็ตีได้ตีได้ต่อเออใช่
ตรงเคสและลองโซ่อะผมผมคุยกันแล้วคุยตั้งแต่ตอนที่เขานั่นแล้ว
ใช่ใจบ้านไม่รู้ก็คือตีก็ได้ไงแล้วเราก็ตีกันได้ต่อเอออ่ะมันมี story ที่ตีมันไม่ได้เรียกการมั่ว story อ่าใช่มันไม่ได้การมั่ว
มันเป็น story ต่อเนื่องตรงเนี้ย
story มันเป็นเหตุการณ์ที่ดีแล้วแต่คนที่จะเข้ามาเพิ่มให้เอามารู้ว่าจะมาใส่อ่ะให้รู้หน่อยว่าเออเขามาทำ story นี้เพื่อจะต้องการเอาชนะแค่ มันไม่มีการ
ไม่เว้ยบางทีอะพี่ผมผมไม่ได้ว่าบางทีเราไม่ได้เตรียมตัวไอ้คนที่เขาโดนแบบว่าอ้าวเราก็ไม่รู้ว่าคนนี้จะเข้ามาด้วยไม่ได้ใส่สูทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเออ
อืมไม่รู้เพราะว่าแต่อย่างนั้นคือเรา
แล้วก็จดจ่ออยู่กับแค่สองคนที่ใส่สูท
คือเราก็คือปัญหาคือเราก็ไม่มีแก๊งไงถ้าเรามีแก๊งเราจะสู้กับเขาแล้วเราตกลงกันได้แบบการสู้อ่ะเออมันก็โอเคตอนนี้มันการต่อสู้มันต้องเป็นเป็นระหว่างแก๊งใช่
ผมก็ถึงได้บอกว่าพี่กับพี่ว่าผมไม่อยากจะยุ่งกับแก๊งผมไม่อยากจะเป็นจุดสนใจ
ถ้าเป็นแก๊งมากดอ่ะได้ถ้าเป็นแก๊งอ่ะมากดกับประชาชนธรรมดาเออไอเชี่ยมันต้องมีตำรวจเข้าไปช่วยตำรวจเข้าไปห้ามเพราะตำรวจเป็นหน่วยกลางกลาง
ผมก็แค่ต้องการเข้ามาเล่นอยู่กับครอบครัวแค่นั้นเองพี่ผมไม่ได้อะไรเลย
ใช่ เพราะเราไม่มีสภา เราไม่มีสภาตอนนี้คือว่าถ้าเราไม่ยอมเราก็ต้องสู้เราต้องสู้ถึงที่สุดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ได้แล้วแต่ การสู้หรือการจบ story มีแค่อีกฝ่ายหนึ่งยอมค่าเสียหายจะเรียกหรือไม่เรียกก็แล้วแต่เรา
ถ้ามันจะสู้จริงๆอะพี่ผมบอกเลยว่ามันไม่มีฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ทั้ง
ใช่ อ่าใช่
อยู่อยู่แล้วมันร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมพูดได้เลยถ้าเกิดต่างคนต่างเคืองกันอะมันไม่มีใครยอมแพ้หรอก
ก็คือบอกว่า อ่าถูก
แต่นี่ผมเบาให้ ผมไม่อยากให้มันมีปัญหาก็เลยขอจบ
อ่านี่คือจบก็คือจบแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจบแล้วโอเคปะล่ะบาสโอเคปะล่ะ
โอเคโอเคพี่โอเค
เออแล้วคือจบเนี่ยจบแล้วเรื่องแค่นี้เองถ้ามาคุยเนี่ยมึงจบแล้วเนี่ยเขาแบบว่าไม่มีอะไรเลยก็จบมึงไม่ได้ทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวมึงห่างเออมึงรู้ว่ามึงห่างก็จบแล้วเนี่ยนี่แหละถือจบแล้ว จบแล้วจริงแล้วจะไม่มีใครขอให้ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์นี้อีกก็คือ ไม่มีเหตุการณ์นี้แล้วเรื่องมันจบไปแล้วคือจบไปแล้วเราจะไม่เอาเหตุการณ์นี้มาพูดซ้ำหรือมาบัฟว่าใครตายหรือใครเกิดหรือใครนั่นคือเหตุการณ์ที่จบจริงๆคือเรื่อง story
พี่คุยคุยธุระอยู่คุย
คือจบ
จบ story อยู่
ใช่แค่นี้จบแล้ว story อ่ะง่ายนิดเดียวนี่แหละคือการจบ story ง่ายไม่ได้มีใครแบบว่าเสียศักดิ์ศรีหรือว่าไม่มีใครมาพูดว่าไอ้เชี่ยกูต้องการชนะมึงนี่คือการเล่น story แค่นั้น
ผมไม่ถือที่ติแล้วพี่ผมยอมจบได้ไม่เป็นไร
แล้ว เออ
ผมผมขออยู่ผมสบายสบายพี่ไม่มีอะไรวุ่นวาย
อ่าถ้าบอกว่าเออถ้าเราเรารู้แล้วเราเล่นก่อนนี้ไม่ไม่จบเราเจอกันแล้วไม่จบปุ๊บเออโอเคจบไม่มา
เพราะว่าต่อให้เล่นยังไงถ้าถ้าคุยกับบัสก็คือมันมันมันยืดเยื้ออยู่แล้วแหละผมกับบัสอะถ้าตีกันจริงๆอะมันยืดเยื้ออยู่แล้ว
เอาที่เองเอานี้ถ้าไม่ใช่ว่าห้ามห้ามเอลเองเล่นกันเอาที่พวกเองพร้อมเมื่อไหร่เออ
เล่นเล่นเล่นได้ผมรู้เล่นได้พี่มันอยู่ที่คนจะเล่น
เอาที่พวกเองพร้อมเมื่อไหร่แล้วรู้เมื่อไหร่แล้วว่าหรือหรือว่าไปเมื่อวันใดวันหนึ่งถ้าเองไปอยู่แก๊งหรือเองเป็นหัวหน้าแก๊งอีกแก๊งหนึ่งหรือว่ามีแก๊งหนึ่งที่มันเข้ามาตีไอ้แบทหรือเองไปอยู่กันคนละฝ่ายก็รู้ว่าเออถ้ามันจะเล่นได้เดี๋ยวเนี่ยเราไปอยู่ตามหัวเสือแก๊งไหนก็ต้องอยู่ตามแก๊งนั้นเราไปทำหัวเสือแก๊งไหนก็ตามแก๊งนั้นไป
ไม่พี่ถ้าตาม story ปกติแล้วถ้าตอนเล่นกันมันต้องคุยกันอยู่แล้วแต่อันนี้มันเป็น story ต่อเนื่องพี่มันต่อเนื่องมาจากอลองโซ่มันเลยไม่ได้คุยกันพี่
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็น เป็น story คน ใช่เป็น story คนกับคนไงก็เลยถึงบอกว่า อ่าต่อไปถ้ามันจะเล่นหรืออะไรก็คิดกันให้ดีแค่นั้นก็คือจบทุกคนตรงนี้ก็เป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วว่าเรื่องนี้มันจบแล้วเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะ story นี้มันจบแล้วเราจะไม่มีการซื้อเรื่องกับเรื่องนี้อีกแค่นั้นแหละครับแยกย้ายเลย จบแล้วครับ story นี้
เออขอบคุณนะพี่
ครับ
พี่เดี๋ยวต้องงอนไปรับ
มึงเอาไงสัตว์